เพราะกีฬามีอะไรมากกว่าผลการแข่งขัน และเรื่องราวไม่ได้จบลงหลังเสียงนกหวีด ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ Sport Discussion คุณอยู่กับผมครับ พันสิทธิ์วิชยาคุป สนับสนุนโดย Mouse Mac Shaw มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เมื่ออยากสำเร็จ เมื่อกล้าทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ ความกดดันและบทบาทตัวร้ายในสายตาคนอื่น ย่อมตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไม่ว่าอะไรจะตามมา ก็ต้องแอ่นอกรับมันไป และนี่ก็คือสิ่งที่ Brooklyn Nets คงต้องรับไปตลอดฤดูกาลที่เหลือนี้แหละครับ ทั้งคำแช่ง คำแซะ คำถากถางมากมายที่จะตามมา ไม่ว่าพวกเขาจะไปได้ถึงแชมป์หรือไม่ก็ตาม และหากพวกเขาไม่ได้แชมป์ในปีนี้ แน่นอนครับ พวกเขาจะเป็นหนึ่งในทีมที่น่าผิดหวังและโดนอำมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ทำไมล่ะครับ เหตุผลอยู่ในคลิปนี้แหละครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ หาก Nets ไม่เป็นแชมป์ หาก Nets ไม่ได้แชมป์ล้มเหลว รับรองจมติดดินแน่ๆ ด้วยเหตุผลข้อแรก ดังนี้ครับ พวกเขารวบรวมเอาซูเปอร์สตาร์เอาไว้ในทีมมากมายจนเป็นที่น่าอิจฉานะครับ มี สาม ซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นดูแรนต์ kyrie irving แล้วก็ james harden มีผู้เล่นที่ติดออลสตาร์แล้วอยู่ในทีมตอนนี้ถึง หก คน มีโค้ชระดับ Hall of Fame มันยิ่งกว่าเกม เอ็น บี เอ ทู เค ที่ edit ตัวแล้วซะอีกนะครับ เมื่อทีมใน เอ็น บี เอ หนึ่ง ทีมใช้เวลาแค่ครึ่งฤดูกาล กวาดผู้เล่นแถวหน้าของลีกมารวมตัวกันไว้อย่างล้นทีม ทบทวนกันหน่อยว่าปฏิบัติการนี้เนสทำอะไรไปบ้างนะครับ จากเดิมพวกเขามีทุนเดิมอย่าง kevin durant ดีกรีแชมป์สองสมัย ออลสตาร์ สิบเอ็ด สมัย จ้างมานั่งรักษาตัว หนึ่ง ปี แล้วก็ผนึกกำลังกับ kyrie irving กาแชมป์โลกปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นไปไม่นานครับ พวกเขาสร้างความฮือฮา หลังจากออกสตาร์ฤดูกาลนี้ไปแค่ไม่กี่อึดใจ ดึง james harden ออลสตาร์ เก้า สมัย แชมป์ทำแต้ม สาม สมัย แล้วก็ เอ็ม วี พี ฤดูกาลปกติปี สองพันสิบแปด มาร่วมทีม แม้การมาของฮาร์เดน เน็ตส์เองจะต้องเล่นแร่แปรธาตุอย่างมากมายนะครับ เอาทั้งตัวผู้เล่น เอาสิทธิ์ในอนาคต แล้วก็สมดุลทีมไปแลกไป แต่ก็ดูคุ้มค่านะครับ เพราะว่าตลอดเวลาในสีเสื้อของเนสกับบทบาทจอมทัพตัวทำแต้มเป็น point guard เขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงขนาดถูกนำไปเปรียบเทียบในฐานะตัวการ์ดที่ทำแต้มได้ดีที่สุดตลอดกาล อยู่ในระดับเดียวกับไมเคิลจอร์แดน อยู่ระดับเดียวกับโคบี้ไบรอัน หากวัดกันที่เกมรุก เขาน่าจะเป็นการ์ดที่เจ๋งที่สุดในระดับ top three ของประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ด้วยซ้ำไป ตัวเลขที่ออกมาในตอนนี้ แน่นอนครับ นี่คือหนึ่งในตัวเต็ง เอ็ม วี พี แต่แม้จะมี สาม พระกาฬอยู่ เนสรู้ดีครับ ว่าพวกเขายังมั่นใจไม่ได้ ยังพูดได้ไม่เต็มปากหรอกครับว่าจะถึงแชมป์แน่ๆ เพราะทั้ง สาม คนยังแทบไม่ได้เล่นด้วยกันเลยนะครับณตอนนี้เนี่ยที่เดินทางมาถึงเมษายน พวกเขาเล่นรวมกันพร้อมหน้าแค่ เจ็ด เกมเท่านั้นเองนะครับสำหรับ สาม ซูเปอร์สตาร์ ดังนั้นการเติมทีมการเติมความแข็งแกร่งยังต้องไปต่อครับ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือการดึงเบรกกริฟฟินเข้ามาสู่ทีมนะครับ ดีกรีออลสตาร์หกสมัยนะครับ เคยอยู่ใน All เอ็น บี เอ ทีมถึง ห้า สมัย กริฟฟินก่อนที่จะมาเนสเนี่ยดูคล้ายกับคนที่หมดไฟเล่นแบบไร้อารมณ์ที่ดีทรอยต์นะครับ ไม่รู้ว่ากล่อมกันไปกล่อมกันมาอย่างไรดีลครับ ยอม buyout สัญญามาซบด้วยตัวสัญญาขั้นต่ำนะครับ เพื่อเป้าหมายในการลุ้นแชมป์ซึ่งย้ายมาปุ๊บเหมือนแม่งแดกถั่วคารินในดราก้อนบอลเลยครับ ย้ายมาปุ๊บฟอร์มซูเปอร์สตาร์คืนชีพปั๊บ แต่ก็อย่างว่านะครับการได้เล่นกับพวก Brooklyn Nets เนี่ยมันก็ได้เล่นกับคนเก่งๆอีกครั้งศีลเสมอกัน ฟอร์มออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ในฐานะตัวสำรองตัวเก่า ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมรับบทบาทนั้นอยู่แล้ว เช่นเดียวกับการเติมครั้งล่าสุดนะครับ ลามาคัส อาร์ดิชครับ ตัวออลสตาร์เจ็ดสมัยที่ดังมากสมัยกับ Portland Trail Blazers แล้วก็ซานโตนิโอสเปอร์นะครับ ตัวเลขอายุเนี่ยเลย สามสิบ กลางๆไปแล้ว ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะประสบความสำเร็จส่งท้ายอาชีพแล้วครับ ก็เลยไปขอจากกันด้วยดีกับซานโตนิโอสเปอร์นะครับ เพื่อแหวนแชมป์สักวงในอาชีพ ก่อนที่ได้บทสรุปมาอยู่กับ Brooklyn Nets เนี่ยเขามีตัวเลือกเด่นๆ สอง ทีมนะครับ นั่นก็คือมามี่ฮีทแล้วก็เป็น Brooklyn Nets สุดท้ายเลือก Nets นะครับ เพราะอะไร เพราะเขามองว่า Nets คือทีมที่สามารถตอบโจทย์เขาได้มากที่สุดนะครับ มีความเป็นไปได้มากที่สุด และจากการเติมแบบนี้การมาของลามาคัส อัลดิชทำให้ roster ปัจจุบันของ Brooklyn Nets มีผู้เล่นที่ติดออลสตาร์ไปแล้วทั้งหมด หก คน นับรวมกันได้ สี่สิบเอ็ด สมัยนะครับ และนี่ก็คือทำเนียบผู้เล่นออลสตาร์ของบรูคลินครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับในบรูคลินจะมี depth ที่ลึกมากๆนะครับสำรองฝีมือดีที่พร้อมจะไปเล่นตัวจริงให้กับทีมอื่นได้อย่างสบายครับ โจแฮร์ริส เจฟกรีน สเปนเซอร์ดินวิดดี้ เอาแค่นี้เนี่ยเท่ากับว่ามี เก้า คนเต็มๆแล้วนะครับ ที่สามารถจะลงมาหมุนกันเล่นได้ ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้ ยอมทิ้งเงิน รวมเหล่าอเวนเจอร์มาเป็นแก๊งขนาดนี้ เพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้นครับ เพื่อความสำเร็จที่ไม่อาจจะรอได้อีกต่อไป ใครจะว่าน่าเกลียดใครจะว่าหน้าด้าน ใครจะว่าขี้โกง ไม่สนแล้วครับ กูจะเอาแชมป์แล้วครับ นั่นคือหลักคิดที่เราเดาได้เลยครับ เราสามารถที่จะหาคำตอบได้เลยจากผู้บริหารของ Brooklyn Nets นะครับ ไม่ใช่แค่ระดมเอาผู้เล่นระดับโคตรผู้เล่นเอาไว้ด้วยกันทั้งนั้นครับ โค้ชอย่างสตีฟ เนชเองเนี่ย ก็เป็นที่เพ่งเล็งมาตั้งแต่รับงานเฮดโค้ชแล้วนะครับ ทั้งที่ไม่มีประสบการณ์คุมทีมมาก่อน แต่บารมี เอ็ม วี พี สอง สมัยในฐานะผู้เล่น เขาคือหนึ่งในการจ่ายที่ดีที่สุดอีกรายของลีกนะครับ มาเป็นโค้ชแบบคุณหนูเลยครับ มาปุ๊บเนี่ย สโมสรก็เชิญเอา master เอามาประกบเลยนะครับ นั่นก็คือคนที่ปั้นเขามาเองแหละครับไมค์ดีแอนโทนีครับ คนที่ทำให้เนชเนี่ยเป็น เอ็ม วี พี เชิญมานั่งประกบเป็นพระพี่เลี้ยงเลยนะครับ ทุ่มทุนทุกอย่างที่สามารถจะสร้างให้เป็นทางลัดได้แล้วนะครับ ทำกันแบบนี้ใครล่ะจะไม่หมั่นไส้ แม้ในความเป็นจริงนะครับ เรื่องย้ายทีมมันก็วิถีมืออาชีพแหละครับ เป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ พวกเขากล้ารวมตัวผู้เล่นมาอยู่รวมกัน นั่นแปลว่าพวกเขาก็กล้าที่จะจ่ายเงินภาษีเท่านั้นเองนะครับ ภาษีฟุ่มเฟือยของเนสเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วครับ แตะร่วม หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ก็เรียกว่ากล้ารับทุกคำวิจารณ์นะครับ แล้วก็กล้าเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ด้วยอนาคตของทีมนะครับ ว่ากันในเรื่องประเด็นของทีมที่เทหมดหน้าตักไปแล้วนะครับ ในมุมกลับกันครับ เหล่าซูเปอร์สตาร์คนที่ยอมมาอยู่ที่นี่ก็เข้าข่ายทุ่มสุดตัวเช่นกันนะครับ เริ่มต้นที่ james harden นะครับ ฮาร์เดนแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานครับ คำชื่นชมว่าเป็นตัวรุกระดับตำนานลีก แชมป์ทำแต้ม เป็น เอ็ม วี พี มันคงไม่มีความหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจบอาชีพไปด้วยการไม่มีแหวนแชมป์การันตีความสำเร็จ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ทางด้านของฮาร์เดนเนี่ยทำแต้มเฉลี่ยเป็นบ้าเป็นหลังครับ เขาเฉลี่ยเนี่ย สามสิบจุดสี่ แต้มต่อเกมในปี สองพันสิบแปด สามสิบหกจุดหนึ่ง ในปี สองพันสิบเก้า และ สามสิบสี่จุดสาม ในปี สองพันยี่สิบ แต่สุดท้ายไปไหนไม่รอดนะครับ จอดแบบไม่เคยได้ลุ้นนะครับในเพลย์ออฟ เป็นเหยื่อบูลลี่แอนโอชะว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม เข้าด้ายเข้าเข็มก็ล่มปากอ่าวโชก ดังนั้นแหวนแชมป์เนี่ยแหละครับ ที่จะปลดล็อก ปลดแอกพี่เคราของเราได้นะครับ ไม่ต่างอะไรเลยครับกับ kyrie irving แม้ผลงานที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไครีจะจบใน Hall of Fame ก็ไม่แปลกอะไรนะครับ เพราะทั้งความสวยงามในการเล่นวิธีเล่นการทำแต้ม หรือแชมป์ที่ได้มาแล้วในปี สองพันสิบหก แต่ทั้งหมดไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่นะครับ เรื่องราวมันกลับตาลปัตรเลยครับ เพราะว่าแชมป์ที่ได้มาใครๆก็ปรามาส ใครๆก็รู้ครับว่าปีนั้นเนี่ยเขาก็แค่เป็นหนึ่งในสมุนของเลบรอนเจมส์เท่านั้นเอง พอย้ายไปบอสตัน ไคลีหมายมั่นเลยนะครับว่าจะเป็นผู้นำเพื่อหวังระดับรอบชิง ทว่าผลที่ออกมาสอบตกอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดยเฉพาะบทบาทความเป็นผู้นำศักยภาพระดับแบกทีมในเพลย์ออฟ ไม่มีหลักฐานใดเลยที่พิสูจน์ได้ว่าเขามีความสามารถระดับนั้นนะครับ ดังนั้นการมาอยู่รวมกันที่ Brooklyn Nets ในฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ฮาร์เดนและไคลีจะมีเวทีที่ยิ่งใหญ่ในการพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ให้แฟนๆยอมรับว่าพวกเขาเป็นของจริง ไม่ใช่ไม้ประดับที่ต้องไปเกาะแก่นผู้เล่นมหาเทพ เพื่อบรรลุเป้าหมาย หลายคนคงเถียงกันเบาๆนะครับว่าเนสที่มีดูแรนต์มันต่างอะไรกับแคฟที่มีเลบอน จริงครับ ไม่ต่าง แต่ถ้าสุดท้ายได้แชมป์ขึ้นมา มันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ในมุมกลับกันตายสถานเดียวครับจมดินแน่นอน หนักที่สุดโดนแช่งโดนแซะแถมเจ้าตัวก็ออกมาสวนเป็นระยะระยะด้วยนะครับก็ไม่ใช่ใครที่หน่วยเลยครับนั่นก็คือ kevin durant นั่นเองครับคนนี้เนี่ยแบกเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งๆที่นับความสำเร็จแล้วก็ฝีมือในสนาม เค ดี เนี่ยพูดได้อย่างเต็มปากเลยนะครับว่าเขามีศักยภาพระดับโคตรผู้เล่นท็อปหนึ่งในสิบห้าผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของ เอ็น บี เอ ได้เลยนะครับแต่ความสำเร็จดังกล่าวเนี่ยมีเรื่องคลางแคลงใจมีข้อสงสัยและคำประมาทมากมายนะครับ kevin durant เป็นผู้เล่นที่โดนเหยียดหยามส่อเสียดมากที่สุดอีกรายในลีกเลยนะครับด้วยประวัติการตัดสินใจของเขาครับโดยเฉพาะการย้ายทีมไปหาความสำเร็จ ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับเขาตีจากโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ไปหาทีมที่ปราบพวกเขาได้ในรอบชิงชนะเลิศสายตะวันตกปี สองพันสิบหก นั่นก็คือ Golden State Warriors ผนึกกำลังกับสตีเฟนเคอร์รี เคลย์ทอมสัน และก็เดรมอนกรีนนะครับไม่ต้องคิดมากครับต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมั่งเลยครับไม่ต้องมีแล้วครับว่าจะพิสูจน์ตัวเองแบบไหนล้างแค้นแก้ตัวใหม่ดังนั้นฉายา soft cupcake ก็มาเล่นงานบุคลิกความบกพร่องด้านความเป็นผู้นำนะครับไหนจะข้อกล่าวหาว่าไม่มีความจงรักไร้ซึ่งภักดีบ้างล่ะโดนจู่โจมในหลายรูปแบบนะครับทั้งจากเพื่อนร่วมอาชีพเองเสียงกร่นด่าในสนามแข่งขาดไม่ได้นั่นก็คือเหล่ากองทัพ hater ออนไลน์นะครับซึ่งอย่างหลังเนี่ยแหมมวยถูกคู่เลยครับคนดูถูกใจครับ เพราะว่าทางด้าน kevin durant เนี่ยสู้ยิบตานะครับถึงขนาดว่าเคยเปิด account ปลอมขึ้นมานะครับเพื่อเอาไว้ด่าแล้วสลับสับเปลี่ยนไม่ทันก็ทำมาแล้วนะครับในจากคดีที่โด่งดังอยู่กับดาราที่เขาไปด่าแล้วมันลามปามไปจนถึงเรื่องใหญ่โตอาจจะโดนฟ้องได้เรื่องแบบนี้ เค ดี บอกคำเดียวเลยครับมาเลยครับกูไม่กลัวมึงหรอกกลัวซะที่ไหนล่ะครับเสียงนกเสียงกาด่ามาด่ากลับไม่โกงครับ แต่ในสนามครับสิ่งที่ เค ดี ใช้ในการตอบคำถามแฟนๆใช้ในการตอบโต้เสียงกลด่าเหล่านั้นก็คือผลงานครับ เขาพาทีมเข้าชิงสามสมัยได้แหวนแชมป์มาสองวงและทุกครั้งที่ได้แชมป์เขามาพร้อมกับ เอ็ม วี พี รอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนปีที่ไม่ได้ก็พอจะพูดได้อยู่นะครับว่าตัวเขาตัวกูนี่แหละเจ็บก็เลยอดแชมป์ สองพันยี่สิบเอ็ด จึงเป็นอีกครั้งนะครับที่ เค ดี ปฏิบัติการเรียกแขกด้วยการสร้างซูเปอร์ทีมชนิดที่เรียกว่าโคตรโหดฮะเพราะตามหน้ากระดาษเนี่ย Brooklyn Nets ในปีนี้น่าจะเป็นทีมที่เก่งรอบด้านมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ได้เลยครับโอกาสถึงแชมป์เป็นไปได้สูงและถ้าเป็นอย่างนั้นสถานะของ เค ดี นะครับจะถูกยกไปสนทนาในฐานะหนึ่งในสองผู้เล่นที่ดีที่สุดในเกมยุคปัจจุบันครับ และด้วยแชมป์สมัยที่สามซึ่งมีโอกาสลุ้น เอ็ม วี พี Final สาม สมัยนี่มันคุณสมบัติของหนึ่งในนักบาสที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ได้เลยนะครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าเกิดว่า Nets ไม่ได้แชมป์เรื่องยาวแน่นอนนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีดีกรีสองแชมป์สอง เอ็ม วี พี Finals ทุกอย่างดูยอดเยี่ยมนะครับแต่เมื่อลงทุนลงแรงดึงดารามาร่วมทีมจนเพื่อนแฟนๆทีมอื่นหมั่นไส้กฐินก็ถูกจองไว้หมดนะครับพลาดมารับรองโดนยำแน่ๆความเก่งกาจที่ เค ดี เคยสร้างมาทั้งหมดตลอดอาชีพจะถูกบดบังด้วยข้อหาว่าที่ได้แชมป์มาก็มึงอ่ะเกาะรวมกันเป็นสตาร์ทีม ไหนจะเคลไหนจะเคอรี่พอแก่ตัวมาเนี่ยก็ไปรวมเหล่าซุปเปอร์ไซย่าที่ยังไม่ได้แชมป์ไอ้พวกเก่งแต่ปากน้ำใครก็ไม่ได้เรื่องแบบนี้ครับจะถูกฉายซ้ำเรื่อยไปตราบนานเท่านานนะครับเช่นกันกับเพื่อนร่วมทีมออลสตาร์ทุกคนของพวกเขานั่นแหละครับ ฮาเดนไครีกริฟฟินก็จะอยู่ในภาวะเดียวกันหมดนะครับสุดแท้แต่ระดับความแค้นที่แฟนๆหมั่นไส้เอาแม้ว่าการรวมตัวกันของซูเปอร์สตาร์เรื่องนี้คงต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องที่แสนจะปกติทั้งนั้นครับในธุรกิจกีฬาแม้แต่ เอ็น บี เอ เองนะครับหากว่าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงปี สองพันสี่ ทุกทีมที่ได้แชมป์ครับมีผู้เล่นระดับเกรด A บวกชนิดที่ว่า retire ปุ๊บเข้าหอเกียรติยศรวมไว้ในทีมทั้งสิ้นนะครับ เท่าที่พูดมาตั้งแต่ แปดสิบ ถึง สองพันสี่ มีเพียงแค่ Detroit Pistons ปี สองพันสี่ เท่านั้นนะครับที่ได้แชมป์ไปแล้วยังไม่มีผู้เล่นคนไหนเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับ Hall of Fame เรื่องแบบนี้มันสามัญประจำบ้านนะครับแต่ก็เข้าใจครับคนเรา hater เยอะดังนั้นการจะโดนก็ เป็นสิ่งที่ต้องรับให้ได้นะครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผู้เล่นเท่านั้นครับ Nets เองที่พวกเขาเสี่ยงจนบ้าบิ่นไม่ต่างอะไรจากเมื่อครั้งอยากรวยเร็วอยากถูกหวยครับก็เลยไปเอาพอ พี เอส เควินการ์เนตมารวมทีมมีทั้งโจจอห์นสันอะไรอีกมากมายแต่ไม่เป็นผลสุดท้ายก็ต้องจำก้มหน้าอดทนรับผลกรรมนั้นรวมทศวรรษนะครับส่วนครั้งนี้ก็เช่นกันครับไม่รู้เหมือนกันแหละว่าผลจะออกมาแบบไหนนะครับ Nets จะได้ตามเป้านั่นก็คือลงทุนติดหนี้สิน Luxury Tax ไว้มากมายแล้วก็ประสบความสำเร็จเอาไปต่อยอดหาเงินมาในอนาคต นั่นก็คงจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์สโมสรพวกเขา ความที่ว่าอยู่เมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กอยู่แล้วอยู่ Brooklyn อยู่แล้วก็น่าจะต่อยอดธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยมมีประวัติศาสตร์ ผู้เล่นต่างๆที่มาก็จะได้ในเป้าหมายที่ต้องการนั่นก็คือแหวนแชมป์แต่ถ้าไม่ได้ก็เน่ากันไปนะครับสุดท้ายก็คงต้องอดใจรอกันละครับรอจนกว่าคำตอบจะมาถึงแล้วเราก็จะได้รู้ว่าใครคือคนที่ได้หัวเราะดังที่สุดจากสมการนี้นะครับรอติดตามกันแล้วครับว่า Brooklyn Nets จะรอดหรือไม่รอด แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก่อนที่จะจากกันไปครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับมีเรื่องเล่าสนุกๆมาติดตามกันแล้วครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Sport Discussion ในสัปดาห์นี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ